สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์เป็น Toyota Fortuner ตัว 3RD นะครับเนาะคันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นจอ Android iTouch นะครับ ตรงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Android 10 RAM 4 นะครับ ROM 64 นะครับ และยังเพิ่มออปชันนะครับ กล้อง 360 องศาของ Data System นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น Victor HD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นอยากให้ดูหน้าตาของจอนะครับ Built in ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ใส่แทนจอเดิมนะครับ ตรงรุ่น Plug and Play เลยนะครับ ระบบนำทางแน่นอน Google Map สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตอบสนองไวมากๆนะครับ Entertain YouTube นะครับ ใช้งานได้เต็มฟังก์ชันนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ เราเข้าไปโหลดที่ Play Store ได้ เราโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ เล่น YouTube นะครับ พร้อมกับดู Google Map ไปพร้อมๆกันได้ แบบนี้นะครับ เจ๋งมากๆ เล่น 2 อย่างพร้อมกันเลย ทั้งนำทางทั้ง Entertain นะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ คันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ กล้อง 360 องศารุ่นใหม่นะครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเห็นมุมมองกล้องของเรานะครับ มีมุม Bird View พร้อมกับมุมด้านซ้ายของรถนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา ภาพก็จะตัดไปที่มุมมองด้านขวานะครับ หรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ฮะ ภาพก็จะตัดมาเป็นมุมมองด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้เส้นเลี้ยวด้วยนะครับ นี่ครับ ยังครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เจ้ากล้อง 360 องศาตัวนี้ยังเป็นกล้องบันทึกภาพนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นกล้องวงจรปิดดีๆเลยนะครับ เราสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ ตามวันที่และช่วงเวลาที่เราต้องการจะดู มุมของกล้องในแต่ละมุม ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวา เราสามารถดูเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ แยกดูเป็นมุมก็ได้ กล้องมุมหน้าครับ ได้ทุกช็อตนะครับ บันทึกทุกเหตุการณ์เนาะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวจอ Android iTouch รุ่นใหม่ล่าสุดจาก AUTO LIFT TECH นะฮะพร้อมกับกล้อง 360 องศาของ Data System ในรุ่นใหม่ล่าสุดนะรุ่น Victor HD เนาะหากลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ รับชมรีวิวครับสวัสดีครับ